ธนาคารออมสินขยายเวลาพักชำระหนี้อัตโนมัติต่ออีก สาม เดือน เริ่มตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้ทางช่องได้นำเรื่องธนาคารออมสิน เปิดโอกาสให้ลูกหนี้พักชำระหนี้ยาวจนถึงสิ้นปี ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ธนาคารออมสินขยายเวลามาตรการพักชำระหนี้อัตโนมัติต่ออีก สาม เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมเปิดให้ผู้ประสงค์ออกจากมาตรการเลือกแผนชำระหนี้ได้ สาม ทางเลือก นายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า ธนาคารได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าเงินกู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยการให้พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยแบบอัตโนมัติเป็นเวลา หก เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เนื่องจากลูกค้าและประชาชนยังคงได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบของการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ ออมสินจึงออกมาตรการช่วยเหลือด้วยการขยายเวลามาตรการพักชำระหนี้อัตโนมัติต่อไปอีก สาม เดือน เริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกับเปิดทางเลือกให้ลูกค้าที่ไม่ประสงค์จะพักชำระหนี้ต่อ และต้องการออกจากมาตรการ สามารถเลือกแผนการชำระหนี้ได้ สาม ทางเลือก โดยลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์และเลือกแผนการชำระหนี้ด้วยตัวเองได้ที่แอปพลิเคชัน my mo ตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับแผนการชำระหนี้ สาม ทางเลือกประกอบด้วย แผนที่ หนึ่ง พักชำระเงินต้น ชำระเฉพาะดอกเบี้ยทั้งจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเงินงวดต่อเดือนตามเงื่อนไขในสัญญาเงินกู้ หรือสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เดิม แผนที่ สอง ชำระดอกเบี้ยปกติทั้งจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเงินต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แผนที่ สาม ชำระเงินงวดต่อเดือนตามเงื่อนไขสัญญาเงินกู้ หรือสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เดิม โดยเมื่อแจ้งแผนการชำระหนี้ผ่าน my mo แล้วจะมีผลในวันถัดไปทันที ทั้งนี้กรณีที่ลูกค้ามีสัญญาเงินกู้มากกว่า หนึ่ง ราย จะต้องให้ผู้กู้หลักซึ่งมีชื่อเป็นผู้กู้ลำดับแรกในสัญญาเงินกู้ เป็นผู้มีสิทธิ์แจ้งความประสงค์ออกจากมาตรการผ่าน my mo เท่านั้น ส่วนลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนนิติบุคคล ให้ไปดำเนินการแจ้งความประสงค์ที่สาขาเจ้าของบัญชี สำหรับการแจ้งความประสงค์ออกจากมาตรการพักชำระหนี้ในระยะแรก สามารถดำเนินการผ่าน my mo เท่านั้น โดยลูกค้าที่ขอออกจากมาตรการพักชำระหนี้ต้องปรับปรุงหรืออัปเดตแอปพลิเคชัน my mo เป็นรูปแบบล่าสุดเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามสี่จุดศูนย์ เพื่อให้สามารถเข้าสู่มาตรการและทางเลือกพักชำระหนี้ได้ ขณะเดียวกันในอนาคตธนาคารจะได้ขยายไปยังช่องทางอื่นต่อไป โดยลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ ธนาคารออมสิน call center โทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า และธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ขอขอบคุณแหล่งข่าวนี้จากไทยรัฐออนไลน์ และธนาคารออมสินนะครับ และนี่ก็เป็นมาตรการล่าสุดที่ออกมาจากธนาคารออมสิน ให้พักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้ยาวจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ